อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เนาะเราก็มาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมรอบจุดศูนย์กลางอ่าก่อนอื่นเลยเราก็มารู้จักกับวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะ ซึ่งวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย เราสามารถแบ่งออกมาเป็นแกน x อ่าแล้วก็แกน y แกน x เนี่ยจะอยู่แนวนอนนะลูก แล้วแกน y นะคะ ก็อยู่แนวตั้ง ทีนี้เราก็ต้องรู้จักพิกัด เออ พิกัดของแกนนะคะ อ่า ถ้าเป็นพิกัดของแกน x เนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งและศูนย์นะคะ ก็หมายความว่า เอ่อ แกน x เป็นหนึ่ง แกน y เป็นศูนย์ พอเป็นมุม อ่า ตรงนี้คือมุมศูนย์องศา พอขึ้นไปนะคะ เป็นมุมเก้าสิบองศา x เราจะเป็นศูนย์ y จะเป็นหนึ่ง ตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แกน x จะเป็นลบหนึ่ง แกน y เป็นศูนย์ อ่า ฝั่งนี้ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบองศา x ของเราเป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งนะคะ หมุนเวียนมาอีก อีกหนึ่งมุมฉาก อ่า เราก็จะได้เป็นสามร้อยหกสิบองศานะคะ ถ้าครูหมุนวงกลมอีกรอบหนึ่ง เราก็จะเพิ่มเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบองศา อืม โอเคค่ะ ทีนี้มุมจุดศูนย์กลางเนาะ ก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะคะ และก็รัศมีของเราเนี่ย หมายความว่าเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปจนถึงเส้นรอบวง ก็คือเส้นแดงๆตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกว่ารัศมี เราจะให้ยาวหนึ่งหน่วยนะคะ อ่า ในการหาค่าของตรีโกณมิติ จาก จากมุมในวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย เราจะให้เขาเอ่อยาวหนึ่งหน่วย อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ อืม ตรงนี้ครูผ่าน ผ่าน อ่ะ ผ่านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเลยลูก ตัวอย่างเดี๋ยวครูจะเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ตัวอย่างเขาให้เราหาค่า จงหาค่าของไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบองศา คอสหนึ่งร้อยยี่สิบองศา และก็แทนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบองศาด้วย ทีนี้เดี๋ยววงกลม วงกลมเดี๋ยวจะครูเอาจากตรงนี้นะคะ อ่า นี่คือวงกลมหนึ่งวง อุ๊ย อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาลูก เราต้องรู้นะคะ ตรงนี้คือศูนย์องศา ตรงนี้คือเก้าสิบ ตรงนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ต้องอยู่ระหว่าง เก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูลากเลยแล้วกันนะคะ ครูก็ลากไปเลย ชุบ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า นี่นะคะ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ทีเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เราต้องมาคิดแล้วว่า เอ่อ มันขาดอยู่อีกเท่าไหร่นะคะ ให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หมายความว่าหนูต้องบวกเพิ่มอีกหกสิบ องศา อ่า เพื่อที่จะให้เขาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือเป็นครึ่งวงกลมพอดี อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาเขียนเลยนะคะ แสดงว่าในการที่หนูจะหาไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เราก็จะหาได้จากไซน์นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูก ลบ หกสิบ องศา อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หกสิบ นะคะ ก็คือไซน์หกสิบ องศา อืม เราก็เอาตัวแดงๆนี้นะคะ มาคิด ทีเนี้ยแสดงว่าไซน์หกสิบ เอ่อ ไซน์หกสิบ ของเขาก็คือ อ่า หนูก็ใช้หลักการนับนิ้วนะคะ อ่า ถ้าครูนับนิ้วปุ๊บ อ่า เนี่ยลูกจำได้ไหม ไซน์ นะคะ แล้วก็ cos ตรงนี้คือส่วน สอง หกสิบ อ่า หกสิบ ก็คือหักนิ้ว หักนิ้วนางนะคะ ครูหักนิ้วนางปุ๊บ แสดงว่าค่าไซน์ของครูก็คือรูท รูทสามส่วนสอง อ่า นี่นะคะ ครูก็ตอบเลยว่ารูทสามส่วนด้วยสอง แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะตอบได้อะลูกหนูต้องเช็คก่อนว่า เอ่อ ว่าว่า ว่า ไซน์นะคะ เออ เราต้องทราบนิดนึงว่าไซน์เนี่ยก็คือของแกน y อ่า ไซน์จะคู่กับแกน y อ่า นะคะ แล้วก็ cos เนี่ยก็คือแกน x อืม ไซน์ก็คือแกน y cos ก็คือแกน x ทีนี้ถ้าเขาถามหาไซน์เนี่ย หมายความว่าหนูก็ต้องไปดูแกน y นะคะ ซึ่งแกน y ของจตุภาคที่สองนะ ตรงนี้นะคะ คือจตุภาคที่สอง เมื่อกี้ครูลืมพูดไป อ่า อันนี้คือจตุภาคหนึ่งนะคะ จตุภาคสอง แล้วก็จตุภาคสาม จตุภาคสี่ถ้าเป็นจตุภาคที่สองแกน y ของเราก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งเขามีค่าเป็นบวกนะคะนี่ไงหนึ่งลูก ไปดูข้างหลังเพราะข้างหน้าคือ x ข้างหลังคือ y นะคะ อ่าได้บวกก็ไม่ต้องใส่ โอเคค่ะทีนี้เราไปดูต่อ เขาให้หา sin แล้วก็หา cos อ่า cos ร้อยยี่สิบนะคะ cos หนึ่งร้อยยี่สิบก็เหมือนกันลูกทำยังไงให้ได้ร้อยยี่สิบแสดงว่าหนูอ่ะจะต้องนำร้อยแปดสิบ ลบหกสิบนะคะเราจะได้ร้อยอ่าร้อยยี่สิบทีนี้เราก็ต้องมาหา cos หกสิบ อ่า cos หกสิบก็เหมือนเดิมค่ะ ครูใช้นิ้วนี้เนาะ อ่านะคะส่วนสองใส่รูท ตรงนี้คือ sin ฝั่งนี้คือ cos ถ้า cos ก็ต้องเป็นนิ้วนี้ อ่าครูหักเนาะเราก็จะได้นะคะหนึ่งส่วนสอง เขียนเลยเอามาเขียนเลยค่ะเราจะได้เศษหนึ่งส่วนสอง ต่อไปนะหนูก็ต้องมาดูว่าค่า cos เนี่ย ค่า cos เราต้องดูจากแกน x ซึ่ง cos คือแกน x นะคะนี่ cos คือแกน x ทีเนี้ยเขายังวนๆอยู่แถวนี้แหละลูกเขายังวนๆอยู่ที่จตุภาคที่สองนะคะหรือ quadrant สอง อ่านี่ไง เพราะว่า มันอยู่แบบนี้นะคะเนี่ย ก็คือร้อยยี่สิบมันไปตกกระทบที่จตุภาคที่สอง อ่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องมาดูว่าแกน x กันเนี่ยค่ะมันติดลบไหมซึ่งเขาก็บอกว่ามันคือลบหนึ่งและศูนย์เพราะฉะนั้น ติดนะคะถ้าติดหนูก็ใส่ลบให้เขาเลยอืม อ่ะเสร็จไปนะคะสอง สอง สองย่อยเดี๋ยวเรามาดูค่าแทนบ้าง อ่าแทนร้อยยี่สิบองศา หนูจะได้แทน ให้ได้ร้อยยี่สิบหมายความว่าเราจะนำครึ่งวงกลมลบหกสิบ แล้วทีเนี้ยแทนหกสิบเท่ากับเท่าไหร่นะอ่ะเราก็ต้องมาดูแล้วค่ะว่าแทนหกสิบเท่ากับอะไร อ่าแทนหกสิบนะคะ ค่าแทนจำได้ไหมแทนก็คือ ไซน์ ส่วน cos นะคะอ่าแทนเท่ากับไซน์ส่วน cos เพราะฉะนั้น เอ่อหกสิบนะคะอ๋อหนูหักหักนิ้วนี้เหมือนเดิม ยังคงหักนิ้ว นางนะคะหักนิ้วนางหนูก็จะได้เป็นรูทสามส่วนหนึ่งนะคะดูแบบนี้นะรูทสามนะคะเนี่ย ส่วนด้วยหนึ่ง อ่ะครูเขียนนะคะเขียนเขียนไม่จุแล้ว อ่าเดี๋ยว อ่า ครูก็จะได้ว่าเป็นรูทสามส่วนหนึ่ง ซึ่งส่วนหนึ่งครูขอไม่เขียนเนาะ <coughs> อ่า นะคะ ทีเนี้ยเราจะตอบเลยไม่ได้ หนูจะต้อง เอ่อ คิดก่อนว่า ค่าแทนมันคือไซน์ส่วนคอสใช่ไหม แล้วมันตกอยู่ในจตุภาคที่สอง ซึ่งจตุภาคที่สองค่าไซน์เราดูจากแกน y ลูก ซึ่งแกน y เนี่ยเป็นบวกนะคะ แกน x เป็นลบ เพราะฉะนั้นหนูจะได้ว่าบวกหารด้วยลบ บวกหารลบ คำตอบที่ได้จะต้องติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นลบรูทสาม อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จบไป จบไป อ่า ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะคะ อ่า ตัวอย่างที่สองลูกก็เอาเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างนี้แล้วกันนะคะ อ่า นี่ครูเอาโจทย์ขึ้นมาก่อน จงหา อ่า จงหาค่าของคอส สองร้อยยี่สิบห้า องศา เราก็ดูเลยค่ะ สองร้อยยี่สิบห้า องศา อันนี้คือควอดเรนต์หนึ่ง อืม สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ต้องอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูก็ลากมาเลย ชุบนะคะ อุ๊ย อ่า เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ สองร้อยยี่สิบห้า องศา ทีนี้เราก็ต้องมาคิดซิว่า เอ่อ ว่าครึ่งวงกลมเราเนี่ยต้องเพิ่มไปอีกเท่าไหร่นะคะ ถึงจะได้ สองร้อยยี่สิบห้า อ่า เดี๋ยวครูเขียนนะ คอส สองร้อยยี่สิบห้า องศานะคะ เท่ากับ คอส หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบวกกับ ติ๊กตอก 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 นะคะ ออกมาเป็น สี่สิบห้า องศา แสดงว่าหนูก็ต้องมาหาแล้วว่า คอส สี่สิบห้า องศาเนี่ยคืออะไร ซึ่ง คอส สี่สิบห้า องศาก็เหมือนเดิมนะคะ ชุบ อ่า ค่าคอสดูจากฝั่งขวามือ เราก็หักนิ้วนาง ฟุบนะคะ ตรงนี้คือ สี่สิบห้า องศาหักเลย เราก็จะได้รูทสองส่วนสอง อ่า รูทสองส่วนสองลูก อืม แต่หนูตอบไม่ได้นะคะ ยังตอบไม่ได้ เราจะต้องเช็คก่อนสิว่าติดลบไหม อ่า โดยการ โดยการ ไปดูนะคะ ไปดูว่า อ่ะ อ่านะคะ เรา เรา เราก็จะได้ว่า cos สองร้อยยี่สิบห้า องศาเนี่ย มันจะต้องอยู่ประมาณ quadrant ที่สาม เพราะฉะนั้นแล้ว quadrant ที่สาม ค่า cos จำได้ไหม ค่า cos ครูบอกว่า ดูแกน x นะคะ ถ้าเป็น sin ให้หนูดูแกน y อ่า แสดงว่า cos เราก็ต้องดูแกน x ลูก ก็คือติดลบนะคะ ติดลบ ปุ๊บ ตอบเลยค่ะ ข้อนี้ก็คือ เอ่อ ลบนะคะ รากที่สอง ส่วนด้วยสอง อ่ะ โอเค เดี๋ยวครูจะพาไปดูที่เป็นพายบ้างนะคะ ถ้าเป็นพาย อ่ะ เป็นพายเนี่ยมันจะซับซ้อนนิดนึง อ่ะ ครูพาไปดูพายนะ ตรงไหนไม่เข้าใจนะคะ หนูก็ถามครูได้เลย อ่ะ ต่อไปเขาให้เราหาจง จงหาค่าของ cos ห้าพายส่วนหกนะคะ จงหาค่าของ cos ห้าพายส่วนหก ทีนี้ลูก ห้าพายส่วนหก หมายความว่า เอ่อ นี่คือ quadrant ที่หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ อ่า quadrant ที่สี่ ทีนี้ศูนย์องศาอยู่ตรงนี้ แสดงว่าหนึ่งร้อยแปดสิบจำได้ไหมคะที่ครูบอกเราไปว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่ากับพายเรเดียน อ่า นี่เลยนะคะ ก็คือพายของหนูเนี่ยจะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เพราะพายมันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แสดงว่าถ้าครูเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่ง เราก็จะได้เป็นพายบวกพายนะคะ ซึ่งพายบวกพายก็จะเท่ากับสองพาย อ่า ตรงนี้ก็เลยเป็นสองพาย ครูก็ได้สองพายนะคะ พอได้สองพายปุ๊บ เราก็ เอ่อ คิดต่อนะลูก <laughs> ว่ามันคือห้าพายส่วนหกใช่ไหมคะห้าพายส่วนหก แต่ตรงเนี้ยมันคือพายส่วนหนึ่ง ก็คือหนูจะต้องเพิ่มส่วนหกเข้าไปนะคะ เพิ่มส่วนหกเข้าไปอ่ะครูเพิ่มนะ ส่วนหกนะคะ ทีเนี้ยเราทำยังไงให้ได้พายเดียว แน่นอนลูก หนูก็ต้อง หนูก็ต้องนำไปคูณกับหกนะคะ เออ หนูนำไปคูณกับหกเลย เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเป็นพายเดียว ตัดทอนกันได้เราจะได้เท่ากับพายเดียวนะคะ ชุบชุบ หนูก็จะได้ค่าพาย อ่ะ ครูเขียนแบบนี้นะ พอเขียนแบบนี้ทำยังไงให้ได้ห้าลูก ครูมีอยู่แล้วหกพายเนี่ย เออ ครูมีหกพายส่วนหกนะคะ อ่า เนื่องจากนะ เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ห้าพายส่วนหก เราจะเท่ากับ เออ หกพายส่วนหก ทำหกให้ได้ห้า ฟังครูดีๆนะคะ ทำหกให้ได้ห้า เออ แสดงว่าหนูก็ต้องนำไปลบถูกไหมคะ ลบกับอะไรก็เรื่องหนึ่ง อ่า แต่แน่นอนลูก ถ้าหนูนำไปลบปุ๊บ เออ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ แสดงว่า หก ลบอะไรให้ได้ห้า ก็คือหกลบหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เลยเป็นหนึ่งนะคะ ซึ่งหนึ่งพายครูก็คือขอไม่เขียนก็แล้วกัน อ่า อ่า แสดงว่าหนูก็ต้องมาหาแล้วว่า cos อ่า cos ห้าพายส่วนหกนะคะ ก็จะได้เป็น cos พายส่วนหก เออ เราก็จะได้ว่า cos ห้าพายส่วนหกเนี่ย เท่ากับ cos พายส่วนหก แต่ทีนี้หนูต้องดูด้วยว่าค่า cos ของเราเนี่ยลูก มันติดลบไหม ซึ่งค่า cos อย่าลืมนะคะ เออ cos ดูจากแกน x sin ดูจากแกน y x ก็คือแนวนอนนะคะ y คือแนวตั้ง แสดงว่าข้อนี้ ครู ครู ครูลืมวาดให้เราดูนะคะ มันจะได้ประมาณนี้ ฟุบ เออ เนี่ยนะลูก นี่ก็คือห้าพายส่วนหกนะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือพายส่วนหกนั่นเองเนาะ ก็คือห้าพายส่วนหกนะคะ บวกกับพายส่วนหก เป็นหกพายส่วนหก แสดงว่าอยู่ quadrant ที่สอง ซึ่ง quadrant ที่สอง ค่า cos ติดลบ อ่า แสดงว่าข้อนี้ครูต้องใส่ลบนะคะ แล้วพอได้ลบแบบนี้ปุ๊บ เพื่อให้ง่ายนะลูก เราก็ไปดูซิว่า เอ่อ ว่า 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 ว่าพายส่วนหกเนี่ยคืออะไร อ่ะ ครูแอบคิดนะ แอบคิดนะคะ พายส่วนหก พายจำได้ไหมก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเรเดียน นี่ นี่เลย หก สาม สิบแปด อ่า เท่ากับสามสิบนั่นเองนะคะ ถ้าหนูเปลี่ยนเป็นองศาก็จะได้สามสิบองศา ซึ่งเราจะ เราจะคุ้นชินมากกว่า เออ แต่ถ้าใครจำได้นะลูก ท่องไปเลยนะคะ พายส่วนหกเท่ากับสามสิบองศา ไม่ต้องทำหลายรอบ เออ หรือหนูหาในใจก็ได้ เนี่ย เราจะได้ว่าไซน์คอสฝั่งนี้ พอเป็นสามสิบปุ๊บ แสดงว่าหนูต้องหักนิ้ว ชี้ อืม คอสสามสิบนะคะ คำตอบของเราก็คือรูทสามส่วนสอง อ่า เอามาเขียนเลยว่ารูทสาม ส่วนสองนะคะ แล้วก็ติดลบด้วย อ่า นี่ก็คือคำตอบสุดท้ายนะคะ คอสห้าพายส่วนหกก็จะเท่ากับลบ รูทสามส่วนด้วย สองนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ลูก ก็ประมาณนี้นะ เอ่อ การบ้านครูนะคะ ครูก็ให้ การให้หนูไปหาค่าตรีโกณมิติของมุม ใน ที่หน่วยเป็นองศาของหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมดสามข้อย่อย แล้วก็เป็นสี่พายส่วนสาม สี่พายส่วนสามเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวครูช่วยนิดนึงนะ ตรงนี้นะคะ มันคือศูนย์ใช่ไหมลูก แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยก็คือพาย เพราะฉะนั้นพายหนูต้องใส่สามไปเลยนะคะ แล้วตรงนี้ให้เรา อ่า ให้เรามองว่าหนูจะต้องใส่อะไร เพื่อที่จะให้เป็นพายเดียว เพราะเราอยากได้พายส่วนสาม แสดงว่าหนูต้องเติม สามนะคะ หนูต้องเติมสามเข้าไป แล้วสามพายส่วนสามทำยังไงให้ได้สี่พาย เราก็ต้องบวก หนึ่งนะคะ อ่า แสดงว่าตรงเนี้ย หนูก็ต้องบวกเป็นพายส่วนสาม โอเคนะคะ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างนะ หนูสามารถเข้ามาดูได้นะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูใส่มาให้ อ่า โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ไว้แค่นี้นะลูก ตรงไหนไม่เข้าใจนะคะ หนูก็สามารถ ถามครูได้เลย เออ หรือจะเข้ามีต เข้ามาเรียนยังไงก็ได้นะคะ โอเค ส่งงานครูใน Classroom ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ